วันหลังผมมาเที่ยวไหมนะ ได้ครับเปิด ว่างๆก็ไปเที่ยวบ้านผมมั่งนะครับ ครับขณะผมกลับก่อนนะไว้เจอกันไหม
โอเคครับเพื่อนกลับไปดีๆนะ
ครับผม ก็มายืนมือมือคนเดียววะ ผู้หญิงด้วย ลงไปตามก็ดีไหมวะเพื่อช่วยอะไรก็ได้มั้ง ลงก็ลงวะ นี่กูเล่นกับใครวะ บากลั่นกู น้องมีอะไรไปช่วยไหม น้องมีอะไรบอกผีได้นะ ไม่ตอบกูสักคำ อ๋อ ขนันไปนั่งในรถก่อนไหมยืนตรงนี้นานๆในรถอีจุนน้อง ไปไปมาเร็ว น้องมีอะไรไปช่วยไหม โอเคโอเค งานบ้านน้องอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ไปตรง โอเค ถ้าน้องไม่ตอบหรือไม่เล่นกับปีนั้น พี่ก้มขึ้นน้องนะ ถ้าน้องไม่ตอบพี่ก้มขึ้นจริงนะ พี่ทำจริงๆนะ โอเคได้ พี่บอกเลยพี่ทำจริงๆ ยิ้มแบบนี้แสดงว่าตอบปีได้แล้วใช่ไหมว่าน้องเป็นอะไร
หนูเป็นเอดส์ค่ะ
ฮะ อย่ามาออกนะ เอาดีๆที่
หนูพูดจริง ๆ หนูเป็นเอดส์
เหยียดแม่อยู่ในกลอเลยกู เม็ดแดงเลย เหยียดแม่ใจมึงมาบอกกูตั้งแต่เด็กร้อยกูปล้ำมึงเลย
ก็ตอนแรกหนูเศร้า ก็เลยไม่อยากคุยกับใคร แต่พอพี่ทำให้หนูหายเศร้า หนูก็เลยบอกพี่นี่ไง
อีดอก บอกตอนนี้ก็ไม่ตั้นเลี้ยวเพราะกูปลาดไปเลี้ยวดอกเอ้ย ติดเอดแบบไม่มีอะไรกันเลยกู